มาดูรูปแบบของกราฟทองคำกันวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับกราฟทองคำนะครับอยู่ในไม่ค่อยไปไหนมากนะครับ อยู่ในรูปแบบของการปรับฐาน sideway นะครับ อยู่ในกรอบของ เอช สี่ นะครับ ตอนนี้นะครับกราฟทองคำนะครับ สามารถนะครับเบรกขึ้นมานะครับ แล้วก็รักษาระดับนะครับ อยู่บริเวณ Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะครับ เป็นการปรับฐาน แล้วก็มีการเหมือนจะมีการสร้าง supply เล็กๆนะครับ บริเวณ สองห้าหกแปด นะครับ ตอนนี้นะครับกราฟยังคงรักษาระดับนะครับ ตามโครงสร้างของ Time Frame เอช สี่ นะครับ พยายามจะยืนตัวนะครับ รักษาระดับนะครับบริเวณนี้นะครับ เพื่อนะครับรอข่าวนะครับ เข้าปัจจัยใหม่นะครับ เข้ามาสนับสนุนว่า กราฟนะครับจะสามารถ break supply นะครับบริเวณ สองหกหนึ่งสอง นะครับ สองหกสองศูนย์ ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับกราฟก็ดูแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาได้ต่อนะครับ บริเวณ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ แต่ตอนนี้นะครับกราฟดูแล้วเหมือนตัวทำฟอร์มนะครับ เป็นการปรับฐานนะ มีโอกาสที่จะมีการ rebound ขึ้นไปบริเวณ สองหกศูนย์แปด นะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านนะครับบริเวณ สองหกศูนย์แปด นะครับ ถึง สองหกหนึ่งห้า นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงมาหลุด low นะครับ บริเวณ สองห้าสามเจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูช่วงค่ำนี้นะครับ เรามาดูว่ากราฟราคาทองคำนะครับ จะเป็นยังไงต่อนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อ